Listen up.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับสู่รายการสวยตามสายบายนฤมลนะคะซึ่งมนกับเจ้าชิมี่ตัวแสบละค่ะมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้ที่เราเห็นภาพข่าวในหนังสือพิมพ์นะคะโรคอ้วนเนี่ยนะคะเป็นปัญหามากทีเดียวค่ะวันนี้เรานะคะได้รับเกียรตินะคะจากน้องท่านหนึ่งนะคะซึ่งมีปัญหาโรคอ้วนเช่นเดียวกันไปชมภาพ วี ที อาร์ เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอมคะ
สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเนี่ยน้องแอมนะคะมีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้ลดได้ขนาดนี้อืม
แอมก็จะเป็นคนหนึ่งที่กลกลค่อนข้างหนักอะค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ห่วง
ค่ะ อืม
ห่วงแล้วคือเขาก็ เวลาเราหลับสนิทนะคะเขาจะไม่หลับสนิทเหมือนเราคือเขาก็จะคอยผลัดกัน
ค่ะ อืม มาดูเรา
ขึ้นมาดูแอมในห้องนอนนะคะว่า
รู้สึกแย่มากเลย
คือแอมเนี่ยเป็น ทำงานอยู่ในข้าราชการไทย
ข้าราชการ เป็นทหาร
เวลาการสอบเลื่อนยศเนี่ยค่ะเขาจะมีข้อหนึ่งที่เป็นหมายเหตุว่าเอ่อเราจะ
ค่ะ
เลือกคนที่รูปร่างนะคะเหมาะกับการเป็นทหารเพราะเราต้องไปฝึก
อืมงั้นสรุปว่าประเด็นที่จุดประกายคือคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ห่วงเราเราสงสารท่านอันที่สองคือเรื่องหน้าที่การงานเอาละแล้วน้องแอมตัดสินใจเริ่มเข้าสู่โปรแกรมนี้ยังไง
ค่ะ แอมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ หัวใจก็คือใจสั่นถ้าเกิดทานยานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราคงไม่สามารถที่จะเข้า การแบบว่ากินยาลดความอ้วนได้
วิธีนั้นไม่ใช้ละใช้ยาลดความอ้วนหวิวไหวใจสั่น
อ่าใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อไปคะ
ก็คือหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยาก ไม่อยากเสี่ยงนะคะอยากสวยแต่ไม่อยากตายนะคะก็เข้ามาเจอโปรแกรมลดน้ำหนัก
ค่ะ อืม อืมซึ่งไม่ใช่ยา
นะคะ ไม่ใช่ค่ะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นอาหารเสริมนะคะ
อืมค่ะ
ในอาหารเสริมกับยามันผิดกันนะคะพี่
อ่าอ่าอ่า
ในยาเนี่ยคือแอมค่อนข้างจะอยากลดก็เลยศึกษามาเยอะในยาเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวนึงนะคะที่สารตัวนี้มันจะเป็นสารตกค้างในร่างกายนะคะเวลาเราหยุดทานยามันจะทำให้เราเกิด
ค่ะ ค่ะ อืม
yo-yo effect
อ๋อที่เรารู้จักกัน
แต่ในอาหารเสริมนะคะในโปรแกรมที่เราใช้ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีเอางี้
ไม่มี
เอาอย่างนี้ พอเข้ามาแล้วเนี่ยน้องแอมมั่นใจน้องแอมใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อครั้งแรกที่ใช้เนี่ยสองสัปดาห์
ค่ะ มัน happy มากค่ะพี่จริง
happy
happy เขามีความสุขใช้ชีวิตปกติค่ะ
ปกติเลย
แต่ว่าน้ำหนักเราลง
ยังคง ยังคงใช้ชีวิตธรรมดา
ใช่ค่ะใช้ชีวิตปกติเลย
เอาอย่างนี้โปรแกรมนี้คุณผู้ชมคะอยากทราบนะคะว่าน้องแอมดูแลยังไง
เราทานเข้าไปเนี่ยนะคะนอกจากน้ำหนักเราลดแล้วเนี่ยเรายังไม่เสี่ยงกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราด้วย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะคงจะสงสัยนะคะว่าคนลดน้ำหนักถึงสามสิบกว่ากิโลเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีอาการที่แบบว่าป่วยเจ็บ มันต้องมีบ้างร่างกายมันลงขนาดนี้น้องแอมมีไหม
อ่า จะบอกว่าจริงๆแล้วแอมมีโรคประจำตัวนะคะคือเป็นคนที่เป็นหวัดง่าย
อืม ค่ะ
นะคะก็จะเป็นหวัดอยู่เสมอยิ่งเราน้ำหนักตัวเยอะอะค่ะ
ใช่คุณผู้ชม
ภูมิคุ้มกันเราก็จะน้อยลงนะคะตัวนี้แหละค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของขจัด
ค่ะ
สิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ตามลำไส้และกระเพาะของเราเพื่อให้กระเพาะและลำไส้ของเราสะอาด
ค่ะ อ๋อเท่ากับล้างสารพิษแล้วก็ล้าง่ล้างเกี่ยวกับระบบลำไส้ขับถ่ายด้วยแล้วเห็นน้องแอมบอกว่ามันมีสรรพคุณล้ำลึกกว่านี้
ใช ใช่ค่ะ โอ้ยแต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะพี่มันมากกว่านั้นคือตัวนี้นะคะนอกจากเขาจะล้างในระบบของลำไส้และกระเพาะแล้วนะคะเขายังล้างไปถึงเม็ดเลือด
ค่ะ ค่ะ
และที่แน่กว่านั้นนะคะเขาล้างไปถึงต่อมน้ำเหลืองกันเลยทีเดียว
ต่อมน้ำเหลืองเลยเหรอสะอาดถึงล้ำลึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดใครนะคะที่ติดเชื้อโรคแบบว่าเชื้อโรคในกระแสเลือดนะคะหรือว่าต่อมน้ำเหลืองไม่ดีตัวนี้ล้างดีเลยค่ะพี่
โอ้คุณผู้ชมคะ ค่ะ ตัวนี้ล้างได้เลยเหรอ อืมราคาราคา
ทั้งสามตัวเนี่ยไม่เกินสามพัน
ว้าว เอาเป็นว่านะคุณผู้ชมคะถ้าสนใจโปรแกรมควบคุมน้ำหนักที่ดีแล้วก็มีคุณภาพสุดยอดแบบนี้เนี่ยนะคะโทรมานะคะโทรมาคุยนะคะคุณผู้ชมคะน้ำหนักมันก็ลงไปเหมือนกันนะคะแต่ลงไปไงไปอยู่สักนิดนึงค่ะ ช่องจ้า อยากรู้เป็นอย่างไรโทรมานะคะกับรายการสวยตามสายบายนฤมลค่ะวันนี้มนแล้วก็น้องแอมกับเจ้าชิมี่ตัวแสบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ